โพสต์สิ่งที่เป็นลบลงในเฟซเลย
หนูไม่เคยลบ
ลบลบเลยลบลบห้ามใส่ลาบรูปไปที่มันไม่ประทับมันไม่ใส่เลย
พี่ลบค่ะภาพนี้ดีมากเลยค่ะ ไปดูค่ะ
บางคนไปใส่หมดเลยนะรูปรูปที่ดี
มี content picture เลิศๆทั้งนั้นเลย
รูปอุบัติเหตุเออรูปนั้นรูปนี้โอ้โหไปโพสต์กัน
อันนั้นนะ
ลบหมดเลย
ใช้ภาพอะไรกันเลยเคยไปแก้แก้
password ก็
เดี๋ยวก็สมัครใหม่เลยนะดูจะดูจากหน้าจอนี่ก็ได้น้องทำให้นะครับ เอาว่าไปเลยนะง่าย ๆ นะครับ
อ่า
เอก็ใส่ไปเลยค่ะวันเดือนปีเกิด
สวัสดีครับ
อันนู้นอันนั้นอันนี้ใส่อะไรก็ได้
ตีตีคุณต้นคุณต้นโอ้วันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบเท่าไหร่
พูดเลยพูดเลยวีโออยู่
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองพฤษภาคมครับ
พฤษภาห้าเก้าครับยินดีมากครับวันนี้มาเจอกลุ่มทีมงานของศรีกรุงแจมครับ
มาทำอะไร มาทำอะไรคะ
มาประชุมเกี่ยวกับการทำธุรกิจออนไลน์ครับ
มันเป็นยังไงอะคะ
จากของบริษัทศรีกรุงครับไหนเขียนต่อที่อ่ายังไม่เขียนเลยไปนู่นแล้ว
อันนี้รู้สึกยังไงคะ
ตื่นเต้น
ทำไมที่ไหน
เคยมาแบบนี้ไหมคะ
เคยครับ
แต่น้องนานาเดี๋ยวที่เขียนก่อนใครไม่เขียน
ถ้าคุณอยากเป็นแบบนี้คุณก็ต้องมาที่นี่
ผมข้ามเอาไอ้คนก้อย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 อย่ายอม
อ้าวไม่รู้จะพูดอะไร ไม่เอา
น้องใหม่ค่ะ
อยากเก่งก็ต้องมาฝึกนะคะ ค่ะสั้นๆอยากรวยอยากมีเงิน
อยากรวยต้องมานะฮะ อ่า
ต้องมาค่ะ
อยากเก่งต้องเย่งอยากเก่งต้องขยันครับ
ไอ้ยะ
สู้ๆครับ
ไอ้ยะ
โอเค